งั้นไปหุ้นเด่นก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตกประเด็นอื่นนะวันนี้ก็
แน่นอน
ไหนๆเกริ่นมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้วว่า กลุ่มที่น่าจะมีโอกาสหนุนตลาดแล้วก็ทำให้ มีลุ้นเบรกหนึ่งหนึ่งสี่ห้าระยะสั้นขึ้นไปได้เนี่ย
อืม
คือพลังงานนะวันนี้ก็เลยเลือกปตท.สผ.มาเป็นหุ้นเด่นเลยนะแนะนำเก็งกำไรนะครับคือไม่ได้ถึงขั้น
แน่นอน
strong buy เพราะอย่างที่พี่กดเล่าไปว่ามันก็ช่วงนี้น้ำมันมันขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าเฮ้ย โอเปก เดี๋ยวจะเพิ่ม supply หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เป็นเก็งกำไรนะครับราคาเป้าหมายเฉลี่ยตลาดทำกันประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืมใช่
หนึ่งร้อยสามสิบ
ครับ
เนาะก็มีเอ่อ catalyst บวกนะครับเอ่อเรื่องของตัว Brent ที่ขึ้นมาเจ็ดสิบ
ใช่
เนาะเวสเท็กซัสตอนนี้ก็หกสิบแปดนะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องดูว่าสหรัฐอิหร่านเนี่ย หลังจากที่เจรจาดูเหมือนว่าจะไม่ จะไม่บรรลุเนี่ย
Success อืม
และอิหร่านเหมือน ไปขู่เขาอีกนะไปขู่ว่าเดี๋ยวจะโจมตีฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางทำให้เมื่อวานนี้ก็มีข่าวว่าสหรัฐเนี่ยเรียกว่า
อะไรอย่างงู้นอย่างงั้น
เอ่อเรียกเจ้าหน้าที่ใช่ไหมฮะที่อยู่ในตะวันออกกลางประจำ
ใช่
เรียกกลับ
กลับมา
เอออันนี้ก็เป็นประเด็นที่แบบทำให้สถานการณ์มันดูตึงเครียดมากขึ้นนะก็น้ำมันก็เลยพุ่งขึ้นมานะครับเอ่อส่วนในแง่ของกำไรคือถ้าเอาปัจจุบันยังไงกำไรปีนี้มันไม่น่าสู้ปีที่แล้วได้นะพี่กดเพราะราคาน้ำมันมันลง
พอสมควรเหมือนกัน ใช่เพราะอย่างที่บอกว่าราคาน้ำมันเฉลี่ยมัน เจ็ดสิบห้า ปีนี้
อ่า
อา ถ้าเฉลี่ยเจ็ดสิบ
ก่อนหน้านี้มันก็หกสิบกว่าด้วย
ใช่ ตอนนี้ หกสิบกว่า
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันมันเรียกว่าปรับตัวขึ้นมาแล้วมันยืนต่อเนื่องได้อีกระยะนึงเนี่ยก็อาจจะทำให้มีอัพไซด์ได้บ้างเหมือนกันนะสำหรับประมาณการปีนี้ทำกันเฉลี่ยน่าจะประมาณสัก
อืม
ห้าหมื่น ปลายๆ หกหมื่น ล้านตอนนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของราคาน้ำมันอาจจะลงแต่ว่าปริมาณ
การผลิต
การผลิต
มันขึ้น
อ่าก็ขึ้นนะครับ
อืมเพราะว่าแหล่งเอราวัณเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็จะช่วยแก๊สในเมืองใน ในไทยนะครับ
ครับผมก็ช่วย offset ได้บางส่วนเนาะแล้วก็
ครับ
dividend yield ปตท.สผ.เนี่ยเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์
อืม เออ ถือว่า ถือว่าสูงมาก
อืมคืออาจอาจจะไม่ใช่หุ้นแบบว่า
ครับผม
dividend play ที่แบบว่าถือได้ยาวๆเก็บทุกปีเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงเรื่องของราคาน้ำมันนะครับแต่ว่า ถ้า dividend yield แปดเปอร์เซ็นต์ เกือบเจ็ดเออเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ บนสถานการณ์น้ำมันที่ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยบนประมาณการปัจจุบันนะผมว่าก็ใช้ได้นะ
ก็ใช้ได้
คือถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ บนตอนน้ำมันพีคเนี่ย
อา อันนั้นอาจจะน่ากลัว
อันนี้จะน่ากลัวว่าเอ้ยถ้าน้ำมันมัน
ใช่ๆ
ลงเนี่ยยิวมันก็ไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ด้วยสมมติฐานน้ำมันที่ทำกันประมาณสักหกสิบห้าเหรียญเนี่ย เราได้ยิวเท่านี้เนี่ยสมมุติถ้าน้ำมันมันเจ็ดสิบเนี่ย
ก็ถือว่าเป็น up
ยิวมีโอกาสจะสูงกว่านี้ได้
เออมันกลายเป็น upside นะ
อืม
เออ นะครับ
ก็วันนี้หยิบปตท.สผ.มาเป็นหุ้นเด่นนะครับเก็งกำไร
ครับผม
มาเดี๋ยวไล่ตอบคำถามแล้วก็เดี๋ยวเก็บตกประเด็นนิดนึงเมื่อวานนี้มีกลุ่มการแพทย์นะที่อาจจะขยับขึ้นมาแรงนะโดยเฉพาะโรงพยาบาลประกันสังคมก็คือ
ขอบ
บี ซี เอช
อืมอืม
ซี เอส จี อะไรพวกนี้ก็ มีข่าวเรื่องของบอร์ดแพทย์ที่เคาะเรื่องของการจ่ายโรคยาก
อืม อืม การรักษา
ความรุนแรงของโรคระดับละ หมื่นสองพัน เนี่ยก่อนหน้านี้เขา การันตีครึ่งปีแรกหกเดือนตอนนี้เหมือนเขาเคาะว่าครึ่งหลังเนี่ย
ช่วย
ก็จะให้ หมื่นสองพัน นี่แหละแต่เป็นระดับบอร์ดแพทย์อยู่
ให้หมื่นสองด้วย
เดี๋ยวรอเขาบอร์ดใหญ่เคาะออกมาถ้าบอร์ดใหญ่เคาะก็
อ๋อ
ช่วยจำกัด downside
ครับผม
สำหรับกลุ่มนี้ได้เนาะเข้าใจว่าตลาดน่าจะทำกันคือใส่ หมื่นสองพัน ทั้งปีอ่ะ
อ๋อ
เนาะแต่เพราะฉะนั้นการเคาะอันนี้ออกมาน่าจะเป็นตัวที่ช่วยแบบ สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ช่วยจำกัด downside ได้นะครับ
ครับ
ประมาณ